เดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ
เหนียว
พามากินข้าวบ้านตาเสริฐเห็นรอบ
มาอ่ะ
เก็บตกจาก ผัดปลาไหลนะครับ
ใจ
กินข้าวกันล้ำขนาด
วันนี้มีมวยวะ
เออหมวยมวย
มาดูนะครับนี่เขาทำ
เคยนั่นแหละ
ผัดปลาไหล
มันไหลแต่เพชรหง
เออตัวใหญ่ครับเพชรเหรอ
ผัดเพชร
ผัดเพชรแม่นอ่ะผัดเพชร
อ่า มันคือเพชรน้อยเนาะ
ครับเครื่องต้องถึงตาเนาะ อันนี้ตาได้ตุนกี่ตัวครับวันนี้
วันนี้สี่ตัวครับในตัว
เนี่ยเอาเนี่ยเอานี่เลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
อืม กิโลไป
โลสี่
เดี๋ยวขอติดตามนะครับแฟนครับที่อยากเห็นสูตรทำ ล่วงดักตุน กับกับดักกับฟันเนาะ เราจะเอามานำเสนอนะครับให้ดู ทีมงานนี่คู่ก้อนใครไหววะ กินข้าวเลย เราไม่สู้ เนาะ อืม
โอ้ดอกแต่ธรรมดาเลยเหรอ
ไหน สุดยอดเลยเหนียวเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันเหนียว
ฮะ ผัดตัวโลไปก่อน
หัวอะไรอย่างน้อยสิบปีเลยแม่เนาะ
ถึงว่ะ
รุ่นนี้นะ
ที่ปีละ ไม่ถึง
โคบใส่บะเขือก้าเหนียว
ไม่ถึงอย่างปะ
เพชรนะครับเพชรปลาไหล
จิ้มก่อน
เอาเข้าหู
จิ้มไปได้เด้อมันมีแค่น้อย
อืม เหนียวขนาดเนาะ มาใส่น้ำจำนักนะ
อย่าทำด้านเนยตัวนี้นะ ว่าลุงเบาป้อนเกิดเมื่อ
อืมเหนียวเนาะ
เขาจับ
กินบะตัดจิ้นก้า
ที่น้ำ อืม
จะได้
มันเขาเก่าอ่ะ
ค่าเชื่อสองคนท้อนเหรอ
เนาะ
เขาหลงเขาเก่า
ก่อนนั้นเนาะ
แต่ก็ไม่กินด้วย
อืมอันนี้เบาๆหน่อยมันผูก ติดกำติดเว้นหมด
นักเราเมาหูเจ้ามันไทยอันนี้น้อยนะ
อืม เนาะ
โอ้ล่ำแบกกับอะไรเนี่ย
ลิ้นคนเดียว
นักเกินบ้านนี่คนเดียวเลยนะ
อืมลิ้นคนเดียว
ลาคอมเมนต์แย่งแย่งกับไผ่หลอกขวัญนี่
ไอ้บูนมาเต็กเนาะ ไปข้ามกระถามหานะคนกลุ่มเมียนั่นนะ มาจิกอะ ไม่ใช่จะได้ไง ซิกได้อยู่ตู้เจ้าแม่เนาะ ตาเนาะ
แต่อู้ถึงเหนียวแต่
เขาใส่น้ำไหมบ่
ยักเองบอกกินได้อยู่พอละ
ฮะ ใส่น้ำไหมบ่
นี่ก็แต่จริงถ้าถ้าหล่นเกี้ยวคม เหมาะอยู่เหมาะ
ได้ละแต่มันเวลาเขามายากนี่เขาสังเกตพร้อมได้ แต่มันกับบอลนี่นะเดี๋ยวจิ้มก่อน ได้แล้ว
อืม เอาเอาเบียร์
พอแล้วพอแล้ว
อืม
พอแล้ว
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้เข้าล้ำของเราเออนะครับผัดเผ็ด
เนี่ย
หากกูก่อนครับผมสู้นี่กัน
แต่ว่านักล่ำ
อืม เสื่อมกล้วยถอยสักเตือนนะ
อืม ก็หวานน่ะ
อืม
กับบุญออกจากนี่ไปกับเมาไม่หาแล้วแต่เถอะ
กินคนเดียวควรกันวะ
ใช่ ก็กินอยู่เนี่ย มันไปต่อผมควรมันไปอยู่ได้ยัง คนเฮาแค่ควรน้อยก็คือจบข่าวแล้ว
อืม
อุ้มหูเรื่องแล้ว
เอาห้อยเนาะ
ห้อย พอหันหน้าเมียพวกเราสองคนเนาะ หวบสองเลย
ยายเอ้ย ยาย มากัน
ออกไปหนอกเลย
เริ่มออกบ้านแล้ว
เออยายมากินข้าวครับ อืมเดี๋ยวนี้ป้ากับมาหลวมวงตัวละ
นิดหน่อย
เข้า
อร่อยมากเนี่ย
หมดควรเอาง่ายวุ้น
โอ้ไปอยู่ได้ หมดดิกะ
ฮะ หมดครับ
วันนี้ก้อนหมอสักเยอะเลย
ตักไส้มาเนาะ
ก้อนมากินสักแก้วได้ไง
กินมันก็กินอยู่หรือเปล่า
หืม
ก้อนกินอยู่ป่ะ
เอาแล้วนี่
ป้ารู้สักแก้วบุกินบุอีกกี้กินมา หนึ่ง สองสาม สามคนโคตรขาว เนาะ
ก็มาเจอกันนี่
มาใส่นี่คนเดียวมาอีกกับเมากะ <laughs> เนาะ
วันจบตัววะ จะมาตัวแหกันไหนมาโม่ ไปซื้อมันปวดน้อย
นักเลยครับวะ
กินนักลำเนาะล่ะคือเนาะ
เรื่องอาราบเราเนี่ย เราเนี่ย
ขายคนคนเดียวควรน่ะ
พวกกับหมอไม่ห้าก้าพุ่น
ไหนเขาเหมือนกันละ
ใส่กัน
ไปถ่ายพุ่นถ่ายอย่างมั้ง
กินจะได้วะก่อนได้ถามวะคนเดียวขวดเลย
แกงนอ แกงนอแกงพักกิเสียด
เหมือนน่ะใจเวลา
กุ้งเต้น
เนาะ
อืม
มันเมื่อกี่โมงแต่คืนนะ
หรือนอดิบด้วยนอเผา
ไหน
อ๋อพุ่นแกงนอนนี้แหละ
มันเมื่อกี่โมงหมูเอง ก็กินกันนี่แล้วหมดแล้วนะ
อ่า
ใช่ยังปลาดุกอ่ะ
เขาเมื่อล่ะมันสดไปหามพันบุญกินน้อยบ่อยบุญ
พุ่นแกงใส่ปลาดุกอ่ะ
ครับเขาลูกเผา อืมเดี๋ยวแฟนคลับเขาจะตามนะครับสูตรทำเนาะกับดักเนาะเรื่องเรื่องตูนเดี๋ยวจะเตือนจะแนะนำวิธีการทำ
แต่ละกินข้าวได้นะนะ
ผัดเผ็ดรสเด็ดที่ขนาดเนาะ
กินข้าวมันกินเนาะ
เนาะ ทำกันไหม
ล้ำ
พวกนี้ก่อนไปเอา
อร่อยมากๆ
ถ้าว่าปลาตัวใหญ่มันต้องใส่ที่สักสองถุงอะเรียก
ใหม่ ว่าก่อนผม
ว่าไง
ถ้าประเภทกับมาล้ำเนาะ
ไปไหนไปไหน
ครับ
หืม
ได้ไปไหนอ่ะ
ก่อนมาตั้งแต่
เผ็ดเผ็ดอยู่เผ็ดอยู่
ไม่ได้แต่งขอพองนะนั่นนะ
อืม
มา จัด
ไม่กิน
เออก่อนเปิดวางเขาก็กินข้าวแล้วขนาดนี้ว่ายอมกัน
กินเมื่อก่อนกันกินเมื่อก่อนเดียวสามสิบสองขวัญหนึ่งเจ้าเดี๋ยวเป็นวัน
ธรรมดามันยอมนะ
ขึ้นจัดนักหน่อย
แต่มันเปื่อยหมดนะ
นักแหละ
โอ้โห กะนี่ห้าห้าขวดแล้วกะ
ดู
ไอ้คนหมูควรคนเดียวอ่ะ
เห็นนะ สอง สาม สั่งลิ้นเขามาไม่รู้มาตัวนี้เนาะ ไก่อยู่ปืนนี่เกิงโคตรแดงอีมองมาเอวเธอหลักมาฮะกินนะตัว มองอ่ะอืม เอาเอาเอง ว่าเพิ่มก้อนมาเหลือสักสองนิ้วนี่ <laughs> รถไปมอง
หาเกี่ยวได้อยู่เนาะ ตอนเย็นนี้เกี่ยวได้อยู่เนาะ อืม
ก็ได้อยู่
อืม
รถไปมองเหลือสักสองนิ้วมันก้อนมาชดนี่
มาเย็นนะ ก็ซื้อไอ้ก้อนซื้อให้ก้อนขวดอ๋อ แล้วไงมันหรืออย่างขวด
เป็นชื่อคนน้ำคน กับกูช้างกูเซิงเนี่ยมาหมคนเนาะ
โน่
กูสั่งลิ้นหิ้วมามั้ย
เออผู้ใหญ่หยอกลูกคุยกันนี่
ไหน
คืนนี้ก็
ไม่หยอกสั่งสอนอ่อน
ใครนะ
นั่นเนาะ
มันก็ไถ่เป็นอันกันนิสัยมันกินเหล้ามาเนี่ย พอเติดไก่ดำเนี่ยมันจะเหมือนเรื่องตึงตังอย่างฮะ
น้องสั่งลิ้น
อ๋อ
ปีปลาเมาถึงวัน
อ่า
แล้วอันนี้ก็ กินกับ นี่
กล้วยกล้วยสวนไป <laughs> ฮะ
อืม
อยากไปหันคนแตงเย็นเนี่ย
ไปแจ้งไหนบ้าหัวหัวติดผมไป
ไปไปไปนะไปไก่ไปผมชอบแจ้งไปอ่ะ
น่ะนะ ไอ้บุญ
นี่ก็แบ่งซ้อมห้องเสิร์ชเอาต่ำน้ำซักนี่กะ
ตัวแก้วหน่อย แก้วหน่อย
เราก็มีรู้
เมากะ
อ่ะ
ฮะ
ไปเมาจะได้ว่าไป
ตัวลงเสิร์ชเอาต่ำน้ำซักก็ซื้อเย็นโลเอาโซ่
สิยันปล่อย แต่แต่งไม่ได้ยังเกากะ
ปันหน้าตากา
ห่อนแตะเลย
อยากอยากจะไปเห็นอยู่นะครับเปิดแตงส้มเย็นนี่นะ
แตก จะห้อนแตกเฮ้อ
ก่อนตายไปเอาหันกับบอกไป
นะ
ตรงเงิน สิงปัญญาสิงแล้วหอยนั่นบ้าลูกของไผ่น่ะ ไปก็ ไปกับนี่กะ ย้ายนี่กะนี่ทุกอย่างนี่อย่างว่า ไปยื้อพอหลุมด้วยกะหลุมมันแห้งน้ำแห้งล่าเนาะ
อืม
ยิงผู้แตกแล้วแต่ขาพองไอ้เด้อหมอโมมาไอ้เด้อ
อืม
ไปพอกะ ย่ำไปย่ำมาบูบ้าบ้า พอหันปอดมันกะ ปิกมาบ้านกะมาซ่อมไปกะ
วะ
ก็ปลาเย็นนี่นะ
มีปอนละ
ปอดไปเย็นเออ
อืม
มีปอดกับน้ำแห้งลิ้นแห้งปอดมันก็
นะ อืม
แต่มันมีนะมันมีประเด็นนะ
ครับ
เอาไม่เขาแย่ ตั้งลงไป ว่าสัก ติดขี้แห่เนี่ย เลิกตื้อมันนะ
อืม
อืมที่สบายมากเลยเนาะ มาบ้านกับปัตตาถามเนาะ
แล้วถ้ามาลงลงนักๆก็มาถึงแหละซ่อมมาถึงแหละ
อืมตุ๊บหัวดาซ่อมอ่ะ
ซ่อมยาวก็มีสั้นก็มีก้า
ตุ๊บหัวดากะ ซ่อมยาวเฮ้ย
อืม
แป่งหางนอน ควัดแล้วนะ
กะ
ถ้ามันจุ่มหัวดานะ ดาที่เขากำเนี่ย
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเล็กนะเขาเนี่ยเนาะเขาแฝงไงเล็กทุกปิ๊งเนี่ย
อืม
มันเล่นน้อยนะมันแข็งนี่
หน้าเนี่ยกันเนาะแตงซ่อมนี่เนาะ
จากนี้ไปก่อน
นะ
อืมเดี๋ยวจะไปหาคลิปผู้ดูนะครับแตงซ่อมปลาไหลปลาเยี่ยน กินข้าวกันล้ำขนาด
สุดยอดเผ็ด
อย่างจะได้นี่
สุดยอดเนี่ย
ฮะ
เออมันเจ็บ
แต่ก็เมาแล้วไอ้นี่
มันอยากเลย
มาแล้วครับวันนี้
คนจ้างเมาแล้วครับ
โอ้ เออมันยังกัน
อ่ะน้อยมนอุ้มลุ่มเลยเนาะ
วันนี้วันนี้คนจ้างเมาแล้วไหนนะ
เออคุณจ้าง
คนช่าง
เราบุญขั้วอย่า ก่อนได้ไหมมุนอุ้มลุ่ม แล้ววันนี้ขอเอาบรรยากาศนะครับมาฝาก
ไม่ทำ ไม่
วันนี้อันผัดเผ็ดปลาไหลกันนะครับหรือปลาเยี่ยน ตัวนี้ก็กิโลไป กิโลตัวไหนก็นะ
กิโลขีดเกิน
โลขีดกึ่ง ราคาตัวไหนก็
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
อืมโอเคนะครับแล้วนี่เอาบรรยากาศ
ตัวเดียว
หนาวๆมาฝาก เออวันนี้ขอบคุณตาเสิร์ชนะครับเนอะขอบคุณ
ถูกกันเนี่ย ครับผม
คุณป้าคนสวยขอบคุณทีมงานเมียนายทุกคน
โลขีดเกิน โลกิโลสองร้อยสาม
<laughs> คลิปหน้าเขาจะไปทางไหนแหม คอย
กิโล
สอง
ติดตามนะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ
มีเมนูมาฝากทุกวันทุกวันนะครับหนังอู้กันตุย
สองร้อยห้าสิบ กิโลขีด
ก็ม่วนดีนะครับ
ขีดละสามห้าบาทอ่ะ
เดี๋ยวป้ากันไหมนะครับฝากกดไลค์กด
เอากี่เด็กพอ
สองร้อยห้าสิบแมน
แชร์ กด subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องชีวิตคนบ้านนอก
กิโลสองร้อยห้าสิบไปเย็นหลง
FC ด้วยนะครับสวัสดีครับ
คิดไปคิดมา
บุญไปหน่อย
ก็มันแล้วมันยังเอา
สองร้อย สองร้อย
เออป้านไหม
<laughs> เออก่อนเปิดวางไหววันนี้
ทุกกับปืนทุกวันนี้
สองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบห้า
<laughs> เออ